บางคนเห็นหน้าเขาลาวแบบนี้ครับผม
ทำไมฮะ
แต่เขานี่จบปริญญาตรีครับ
โอ้
เอกอังกฤษเจ็ดภาษาคุยกับเขาได้ไหมครับคุณ
นี่เขาไปไหนมาเนี่ย
ก็ผมเพิ่งกลับมาจากอ่าพอกลับก่อนจะไปภาคใต้
ภูเก็ต
กลับมาจากอเมริกาก่อน
โอ้โหไปท่ามากามาก่อน
เอออเมริกาอเมริกา
คือคุณนี่คุณนี่ตลกนะผมผมจริงจังนะเนี่ย
ฮะ
เอาผมผม
ปริญญาตรีที่ที่นี่นะฮะที่กรุงเทพแล้วก็ที่เขาบินไปอเมริกานี่คือไปต่อโท
โอ้โหไปต่อโทถึงนู่นเลย
ครับผม
โอ้ผมไม่เคยไปอเมริกาเลยไปอเมริกานี่ใช้ระยะเวลาเดินทางนานไหมพี่
ตอนที่ผมไปก็ใช้เวลาบินทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบชั่วโมง
โอ้ย
ทำไมนานยังอ่ะ
แวะปั๊มบ่อย คุณถามแบบตลกนะเนี่ยคุณถามตลกคุณจะมายอกย้อนให้ผมตอบแบบนี้
อ๋อเหรอ
เออสวิสวอมส
เย่เย่
นี่ไปเรียนโทมาจริงๆเหรอ
ครับ
ไปเรียนโทอะไรฮะ
ต่อโทฮะ
โทที่ไหนฮะ
สาโทมั้ง ปริญญาโท
อ๋อไปต่อปริญญาโทที่
อเมริกา
อเมริกา
อ๋อไอตอนบินไปอเมริกานี่ขึ้นเครื่องบินหรือว่าใช้กระด้งบินไป
ไอเวนคนนะคนนะฮะไม่ใช่กระหังฮะไอเวน
เดี๋ยวตบตบด้วยขวดฉลามเลยเนี่ย
โทษโทษผมข้องใจ
แล้วเวลาพี่ไปขึ้นเครื่องบินเนี่ยไปขึ้นที่ดอนเมืองหรือว่าโบกเอากลางทาง
เอาถ้าโบกกลางทางมันก็จะครึ่งราคา
โอ้
เฮ้ยเขาตลกกับผมไหม
อย่าตลกคุณเด็กบ้านไหนฮะ
อย่าตลกฮะอย่าตลก
เด็กบ้าน
ขึ้นเครื่องบินนี่นั่งแล้วยืนนะพี่
ถ้าที่นั่งมันเต็มก็ต้องยืนบ้าง
เฮ้ย
เขาตลกกับผมอีกแล้วตลกกับผม
เฮ้ยไปไปเลยไปพุ่งไปเลยพุ่งไปเลยเอางี้ง่ายๆไม่ต้องถามแล้วกูถามเองคนเดียวสายการบินละ
นครชัยแอร์ครับเย็น
ชัวร์
ตลกแล้วตลกแล้วนะตลก
ชัวร์เลยนครชัยแอร์
ไม่ใช่ไม่ใช่
ที่มีแอร์ด้วย
แอร์
แอร์รู้จักแอร์ไหม
รู้
แอร์อะไร
แอร์กี
พนักงานในเครื่องอ่ะ
รู้จักสิ
ใคร
ขึ้นเครื่องมันก็ต้องเจอเขาอยู่แล้ว
ใคร
แอร์โฮส
เฮ้ยแอร์โฮสเตส
ที เอ ดี อ่านว่า
เตรด
เตดเหรอ
ครับผม
ภาษาอังกฤษจะดิ้นได้ฮะไม่ใช่หยาบคาย ที เอ ดี อ่านว่าก็ได้
เออไม่ต้องไปเน้นคำหลังเอาเตรด
แซด เอ บี ยังอ่านว่าแซด
เอา
ซาบ
เอาเตรดแล้วกันฮะ
แอร์โฮสเตส
ขึ้นไปเจอแอร์โฮสเตส
ครับ
เขาจะคอยเดินเสิร์ฟใช่ไหม
เสิร์ฟไปบริการ take care
ใช่ใช่เสิร์ฟพวกไก่ย่างหมูย่างข้าวเหนียวแล้วก็น้ำถุง
เฮ้ย
คุณตลกกับผมมากเกินไป
ขอร้องขอร้องเขามีความรู้
พี่เปียกนี่ขำไหมเนี่ย
ผมไม่ขำกับพวกเขาเลยเขามาถามแต่ผมแบบตลกให้ผมยกย้อนงงงุน
ผมจะถามจริงๆเพราะว่าทำพาสปอร์ตไว้แล้วจะไปอเมริกาสิ้นเดือนนี้
ถามเอาความรู้นะ
เออถามจริง
ไม่มาถามยกๆแยกๆแบบนั้น
คุณดูด้วยฮะลักษณะคนมีความรู้ก็เป็นยังไงเขาพันผ้าพันคออย่างนี้กันเหรอเห็นไหม
ผมรักษาลองเสียงฮะ
ดีมาก
ถามมาความรู้นะ
ครับ
สมมุติเวลาเราขึ้นเครื่องบินนี่เราใช้ภาษาอะไรคุย
อังกฤษ
ใช้ภาษาอังกฤษคุยกัน
อังกฤษครับ
โอ้ไม่ใช่บาลีใช่ไหมไม่ใช่
บาลีเป็นเรียนพระหรือไงฮะ
อ่า
สมมุติขึ้นเครื่องปั๊บ
ครับ
อยากจะกินน้ำสักแก้วบอก
Water
บอก water ปั๊บน้ำมาเลย
ถามที่มันยากกว่านี้เลยวะ
ใจเย็นๆ
จะได้รู้ให้หมดสมมุติอยากกินน้ำ
Water
ถ้าอยากกินกาแฟ
เบอร์ดี้
เออ Coffee
Coffee.
รู้จริงไหมเนี่ย
Coffee.
น้ำ
Water.
กาแฟ
Coffee.
กาแฟร้อน
Coffee hot.
นี่ใช่วะ
Yes.
เออใช่เว้ย
กาแฟเย็น
Coffee no hot.
โอ้
ไม่ร้อน
I coffee
บางครั้งเราต้องสื่อออกไปให้มันตรงไปตรงมา
อยากกินส้ม
ส้มนี่ orange
อยากกินกล้วย
Banana.
อ๋ออยากกินส้ม
Orange.
อยากกินทุเรียน
หมอนทอง ตลกตลกอีกแล้วตลกอีกแล้ว
นะฮะนี่เรา
ผมจริงจังนะฮะ
อยากกินกล้วย
Banana.
อยากกินมะพร้าว
Coconut.
อยากกินน้อยหน่า
บักเขียบ
เอ้ยบักเขียบเดี๋ยวบ้านมึงแล้วเฮ้ย
Basket basket.
โอเค
โอ้ยังหมานี่อะไร
Dog.
แมว
Cat.
กวาง
เหลียวหลัง
เอออะไรกวางเหลียวหลัง
เขาถามแบบว่าที่มันเป็นไปไม่ได้อะ
ไม่ได้เอาท่ามวยไทย
ผมไม่ได้เป็นตลกกับคุณนะเนี่ย
ม้า
Horse.
ฮิปโป
โปโปย่าคุณตลก
เฮ้ย
มัดนะ
เสือเสือเสือ
Tiger.
โอ้โห
โอ้สำเนียงเหลือลายครับแขกผู้มีเกียรติท่านใดที่ชมอยู่ภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียวครับผม
ครับ
Tiger คุณจะมาอ่าน tiger ไม่ได้นะครับ
ไม่ได้
ต้อง
Tiger.
นะครับ Tiger
ครับ
นะครับจะ tiger ไม่ได้นะครับผม
No, no, no,
ไม่ได้นะครับ
เสือ
Tiger.
สิง
กระทิงแรด
เฮ้ยตลกแล้วอ่ะ
เขาถามผมแบบเลอะเทอะ
สิงเนี่ยเขาไม่ตอบที่ผมถามจริงนะเนี่ย
เออมันจะได้เข้าไปสู่
นกนกนก
นกดิ bird
นกกระจอกเทศ
Bird จอกเทศ
เฮ้ยอะไร bird กระจอกเทศ
บางคำมันจะทับศัพท์
ปลา
Fish.
ฟีด
ปลา
Fish.
งู
Snake.
เห็นไหมครับ คุณจะไปเรียก snake ไม่ได้นะครับผม
No, no, no.
สำเนียงมันต้องได้นะครับภาษาอังกฤษงูครับ
Snake.
เห็นไหมครับ snake
สาเน่
คนที่ไหน snake
ครับผม
เขาออกอีกเส้น
ครับ
งู
Snake.
งูเขียวหางไหม
Snake เขียวหางแหม
เหรอง่ายอย่างนี้